สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก แพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ ต้องทำงานอย่างหนักด้วยความทุ่มเท อดทน และเสียสละ รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับเอกชนและภาคประชาชน ดำเนินงานโครงการ ปันน้ำใจ คนไทยไม่ทิ้งกัน ได้ระดมความช่วยเหลือเพื่อจัดหาและมอบอุปกรณ์เวชภัณฑ์และอาหารให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศ เพื่อเป็นกำลังใจสู้ภัยโควิด-19 การปันน้ำใจยังได้ส่งต่อเป็นกำลังใจไปยัง 76 จังหวัดกว่า 1,356 ครั้ง โดยผ่านสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด และเครือข่ายทางวัฒนธรรม ระดมความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหา และได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้ กว่า 67,500 ราย โดยจัดหน่วยเคลื่อนที่ มอบน้ำดื่ม ข้าวสาร อาหารแห้ง ถุงยางชีพ ถุงปันสุข ถุงปันน้ำใจ ชุดทานน้ำใจ จัดตั้งตู้ปันสุข โรงครัวแจกจ่ายอาหาร รวมทั้งยังมอบอุปกรณ์ และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาล ผู้ป่วยที่ต้องกักตัวเฝ้าระวังอาการ และหน่วยบริการสาธารณสุข รวมถึงวัดและศาสนสถานทั่วประเทศ
ด้วยโครงการปันน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ เหมือนการเป็นการส่งต่อกำลังใจให้คนไทยทุกๆคนครับ
ขอขอบพระคุณที่นึกถึงพวกเรานักรบชุดขาว
ขอขอบคุณมากจ้าปลื้มใจสุดๆเลยจ้ะ
คนไทยมีน้ำใจไม่ทิ้งกันหรอกยามครับยามแค้นยังไงก็ยังเหมือนพี่เหมือนน้องอยู่
ชื่นใจนะดีใจด้วยไม่มีใครเขามาแบบนี้หรอก ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้ว ดีใจมาก
ค่ะในยามที่เราวิกฤตก็ยังมีมือที่ยื่นเข้ามาช่วยเหลือเราไม่ทิ้งกันคือคนไทยมีน้ำใจเหมือนกันช่วยเหลือกันตลอดอะค่ะขอบคุณจริงๆเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับแต่ในประเทศไทยเรายังมีสิ่งดีๆมากมายโดยเฉพาะวัฒนธรรมไทยการช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันและส่งต่ออัตลักษณ์นะครับของความเป็นไทยผ่านการช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วอย่างน้อยที่สุดคือการให้กำลังใจเพื่อผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีไปพร้อมกันนะครับ
การแบ่งปันน้ำใจหรือช่วยเหลือกัน ไม่ทอดทิ้งกัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทย สะท้อนถึงความพร้อมใจของคนไทย ที่จะร่วมฝ่าฟัน ก้าวผ่านสถานการณ์วิกฤตโควิด-19 นี้ไปด้วยกัน
วัฒนธรรมรวมใจ ปันน้ำใจ คนไทยไม่ทิ้งกัน